วันนี้นัดเพื่อนไว้ที่ KBBQ นะครับ ที่ นวมินทร์นะครับ ตรง Max Value นี่เองนะครับ ร้านนี้ครับ ตอนนี้เพื่อนเข้าไปรอข้างในแล้วครับ ตอนนี้คุณโคตากะเข้าไปรอข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปเลยครับ
ร้าน KBBQ จะเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะครับ
อันนี้จะเป็นอาหารชุดแรกนะครับ ที่เพื่อนสั่งมานะครับนี่
มึง เดี๋ยวมึงก็ต้องไป
จะหมูสามชั้นนะครับ จะเป็นแบบชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับนี่
อันนี้เรียกว่าหมูไดเอทครับ
หมูอะไรนะ
ไดเอท
หมูไดเอท
คือเขาไปบ่มมาก่อน
อ๋อ
เขาไม่ได้หมูหั่นหั่น
นี่ ยังไม่ได้เตายังสะอาดอยู่เลยนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ย่างเลย เดี๋ยวให้คุณโคตากะย่างเลย
อันอันนี้สันคอมั้ง
ตัวนี้จะเป็นสันคอหมูนะครับ
เออ ไดเอทนะครับถ้าอยู่ในเขียง
อ่า จะเป็นไดเอทที่อยู่ในเขียง
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีที่ดูดควันเลยนะครับ อ๋อดีนะ หมูจะเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาตัดทีหลังก็ได้นะครับ จะมีกรรไกรมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นใบอะไรเพื่อน
ไปงาครับ
นี่ แล้วก็จะมีการชุบแป้งทอดนะฮะ ต้องลองนะครับ
หอมต้า
นี่ทีเด็ดเลยนะครับ เป็นหอมทอดนะครับ โอเนียนริง ว้าว
น้ำจิ้มสไตล์เกาหลีนะครับ ก็มาปรุงเพิ่มได้ที่เคาน์เตอร์บาร์เลยนะครับ กิมจิจะมีหลากหลายมากๆเลยนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยสลัดผักต่างๆนะครับ และมีเมนูสไตล์เกาหลีไว้ให้เลือกมากมายเลยนะครับ จะมีป้ายติดบอกเมนูอาหารต่างๆไว้ให้เราแล้วนะครับ กิมจิเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ สำหรับสายปิ้งย่างนะครับ หมูบ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ เขาจะเตรียมใส่เขียงไว้ให้นะครับ จะแช่อยู่ในตู้เย็นนะครับ มีสันคอสามชั้นนะครับ ค่อยๆหยิบมาทานนะครับ เพราะว่าเขามีสามารถหยิบได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทานไม่หมดจะโดนค่าปรับเอานะครับ โซนผักก็จัดเรียงไว้เป็นระเบียบนะครับ มีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาผักไปห่อกับเนื้อนะครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับ ตัวพริกเขียวๆยาวๆเนี่ยมันไม่เผ็ดเลยนะครับ ที่พี่ดิวกินเข้าไปนะครับ หมูสามชั้นสไลด์นะครับ แบบบางนะครับ ก็ย่างได้นะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับแบบนี้ หนังหมูหมักซอสนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ หน้าตาของหมูสามชั้นหมักเต้าเจี้ยว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ สามชั้นหมัก ซอสโคชูจังนะครับ แล้วก็มีส่วนของสันคอนะครับ ก็หมักเป็นซอสตัวเดียวกันนะฮะ สันคอหมักซีอิ๊วเห็นคนตักกันเยอะมากๆนะครับ
ที่หนึ่งแล้วก็ปลาหมึกที่หนึ่งครับ ลองกินอันนี้ยังอ่ะอร่อยดี
กินแล้วอร่อยอยู่
แปลกๆเลย
พิซซ่า <laughs> อืม เมนูข้าวยำนะครับ ข้าวข้าวยำปั้น นี่ถ้ากินแบบอินเดีย
ก็เละเลยครับ
<laughs> ไม่ต้องใส่ถุงมือ
ถ้ากินแบบอินเดียก็น่าจะหกข้างๆเยอะกว่า
อ่า หน้าตาอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเวลากินเราต้องปั้นไปว่ะเพื่อน
ก็ ปั้นแล้วก็มันก็คีบกินเอา
อ๋อ มันจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ข้าวญี่ปุ่น
อ๋อเป็นข้าวญี่ปุ่นแบบที่ทำซูชิ
ใช่ แต่มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ เฮ้ยนี่เบียร์ป่านนี้หกหมดแล้วครับ หมักหมักโต๊ะ แต่มันจะเสียเชิงนะเว้ยมันจะเสียเชิง
ใช่เดี๋ยวเชิง
เสียชื่อพี่นะ
สำหรับวันนี้นะครับก็เลือกเมนูบุฟเฟ่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รวมเน็ตแล้วเนี่ยเราจะจ่ายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ในเซตนี้เนี่ยจะมีกุ้งขาวนะครับ ปลาหมึกสายนะครับ สันคอหมูบ่ม และก็เป็นเมนูหมูนะครับที่หมักซอสต่างๆนะครับ ที่เป็นสูตรเด็ดของเขาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เชจู เต้าเจี้ยว ซอสโคชูจังนะครับ หรือหมักซีอิ๊วนะครับ ก็เป็นเมนูหมูทั้งหมดเลยนะครับที่น่าลองนะครับ และสำหรับราคาในเซตนี้นะฮะจะไม่มีเมนูเนื้อวัวนะครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับพี่ดิวก็แปะเมนูไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ